เพราะฉะนั้นคุณต้องลุกขึ้นมานิยามชีวิตของคุณใหม่ แล้วจงใช้ชีวิตอยู่กับคำนิยามนั้น และวิธีการนิยามตัวเองคือนิยามยังไงอะฉันคือคนสำเร็จ แล้วอย่าลืมจำที่ครูเอวาสอนได้ไหม อย่าลืมพ่วงคำว่า ง่ายๆ สบายสบาย ฉันสำเร็จ ง่ายๆ สบายสบาย ฉันดึงดูดเงิน ง่ายๆ สบายสบาย พิมพ์ลงมาเลย พิมพ์ลงมาเลยค่ะ ใช้เวลานี้ค่ะ ในการที่คุณจะได้อยู่กับความฝันของคุณ ใช้เวลานี้ในการที่คุณจะได้นิยามตัวของคุณขึ้นมา ไม่มีใครสนใจ ชีวิตของคุณเท่าตัวคุณแล้ว ลุกขึ้นมานิยามตัวเองค่ะ ฉันคือผู้หญิง100 ล้านสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ ฉันคือผู้หญิง10 ล้าน ฉันคือลูกกตัญญู ฉันคือคนที่ดีที่สุด ฉันคือคนที่สวย ฉันคือคนเก่ง บางคนนะคะอยากออกหน้ากล้อง บางคนอยากไลฟ์สดเก่ง แต่ก็ยังไม่กล้า และก็มีความกลัวจริงไหม นิยามตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ คือครูจะบอกแบบนี้นะ ครูถามคุณคำเดียวไปข้อต่อไปเลยนะ วันนี้ คุณอยู่กับคำพูดไหนมากที่สุด วันนี้คุณอยู่กับอารมณ์แบบไหนมากที่สุด วันนี้คุณให้ความสำคัญและโฟกัสอะไรมากที่สุด สิ่งที่คุณให้ความสำคัญ มันจะกลายเป็นชีวิตของคุณ ดังนั้นแล้วครูถามคุณเลยว่าวันนี้ คุณอยู่กับคำพูด แบบไหนคะ คุณอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนคะ ถ้าหากคุณทุกคนต้องการจะเร่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต อย่าใช้ชีวิตยุมหยิม คำว่าชีวิตยุมหยิมคือใจปลาซิว ใจปลาสร้อย โอ๊ยวันนี้กูโปรแกรม พรุ่งนี้กูลืมแล้ว หรือแม้กระทั่งบางคนแบบ ฉันต้องสำเร็จ ฉันต้องสำเร็จ แต่พอเจอแรงปะทะแม่งกูไม่อยากสำเร็จแล้ว กูไม่เอาแล้วก็ได้ อย่างเงี้ย บางคนแบบ ฉันคือคนขายดี ฉันคือคนขายดี พอลูกค้า CF ไม่โอนแม่งจิตตก คนประเภทนี้คือคนไม่จริง คนจริงไม่นิยามตัวเองทุกวินาที คนจริงเขาจะนิยามตัวเองทุกสถานการณ์ และไม่ให้สถานการณ์มาเปลี่ยนการเป็นของเขาค่ะ เพราะฉะนั้น คุณจะเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง ถ้าคุณแม่งยังพูดกับตัวเองว่า กูขายไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดี เงินออกเยอะกว่าเข้า ชีวิตหดหู่ นะคะ ไม่มีกำลังใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูด คุณกำลังสั่งชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้น รู้แบบนี้แล้ว คุณจะพูดสั่งชีวิตของคุณยังไง แล้วคำนิยามของครูเอวานะคะ คุณจะต้องมีคำพูดหนึ่งค่ะ ที่คุณจะต้องใช้กับตัวของคุณทั้งยามหลับและยามตื่น อย่างเช่น คำพูดที่โดนใจคุณนะ ฉันคือผู้หญิง100 ล้าน ฉันคือคนสำเร็จ ฉันคือฮีโร่ของคนในครอบครัว ฉันคือตำนาน ฉันคือคนสำเร็จ บนโลกออนไลน์ ฉันคือเศรษฐี คำนิยามไหนสักอันหนึ่งก็ได้ ที่คุณจะเอาไว้พูดทั้งยามหลับ และยามตื่น และคุณจะใช้คำนิยามนั้น กับตัวคุณตลอดเวลา แบบที่ไม่ต้องใช้สมองหรือความคิด เวลาที่ครูเอวานะคะ ตกใจ ครูจะบอกนี้ เวลาที่ครูตกใจ เวลาที่เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ครูนั้นรู้เลยว่าแม่งกูต้องอารมณ์เสียแน่นอน จิตต้องตกแน่นอน รู้ไหมคะว่าครูใช้โอกาสตรงนั้นในการโปรแกรมจิตตัวเอง คือการที่ครูพูดสั่งชีวิตตัวเอง แล้วยกระดับอารมณ์ตัวเองขึ้น อย่างเช่นนะ อย่างเช่น มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในตอนที่ครูเอวานะคะกำลังสร้างชีวิตเนี่ย แน่นอนเหตุการณ์มาปะทะอารมณ์และความรู้สึกของเรา ให้ความรู้สึกของเราไม่ดิ่งลงที่ต่ำวิธีการยกใจคุณให้สูงขึ้น คุณจะต้อง พูดคำนิยามนั้นซ้ำๆอ่ะ กูคือคนสำเร็จ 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 พูดไม่ต้องรู้เรื่องก็ได้ ตอนนั้นคือพูดอะไรก็พูดไปค่ะ แต่คุณต้องมีคำพูดหนึ่งที่ไม่ยึดใจคุณไว้ค่ะ ทำไมอ่ะ กฎ17 วินาทีอ่ะ กฎ17 วินาทีคือเพียงคุณรู้สึกแบบใดก็ตาม เกิน17 วินาที จักรวาลจะทำงานแทนคุณ 2,000 ชั่วโมง นั่นหมายความว่า ถ้าหากคุณคิดลบเกิน17 วินาที คุณจะดึงดูดเรื่องราวลบๆเข้ามาในชีวิตถึง 2,000 ชั่วโมง แต่ถ้าหากคุณสร้างสภาวะอารมณ์ความรู้สึกดีให้กับตัวคุณเกิน17 วินาที จักรวาลจะส่งข่าวดีมาให้คุณ 2,000 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้ energy ดีมากเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว บางคนนั่งนิ่งๆอ่ะนั่งว่างๆนะคะไม่ต้องอะไรมากก็ได้แม่งนั่งพูดกับตัวเองอ่ะ กูคือผู้หญิง100 ล้านว่ะ มันจะเป็นยังไงวะถ้ากูแม่ง เรียกว่าไงดีคือมันจะเป็นยังไงวะถ้าเงินกูแม่งแบบเข้ามาแบบเขื่อนแตกมันจะเป็นยังไงวะ ถ้ากูสามารถไปเที่ยวทั่วโลกอ่ะ เพราะอะไรเพราะกูเป็นผู้หญิง100 ล้าน คนที่เป็นผู้หญิง100 ล้านแม่งไปเที่ยวไปทั่วโลกมันจะเป็นยังไงวะ ถ้าคนอย่างฉันเอาเรียบร้อยหน่อยบางคนเรียบร้อย จะเป็นยังไงวะ ถ้าฉันสามารถให้เงินพ่อแม่ฉัน เดือนละแสนน่ะ จริงไหมมันจะเป็นยังไงอะ ถ้ากูไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านอะมันจะเป็นยังไงอะถ้าแบบเดือนนี้ เงินไม่พอจ่ายค่ารถแล้วผลลัพธ์ในชีวิตคือต้องหายืมเงิน เพราะอะไร แม่งกูสั่งชีวิตแล้วใช้สภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่โคตรเข้มข้นมาก นะคะมันจะเป็นยังไงนะถ้าคนอย่างฉันไปเที่ยวรอบโลกคำว่ามันจะเป็นยังไงนะข้อที่3มันจะเป็นยังไงนะคำว่ามันจะเป็นยังไงคือคุณกำลังคิดถึงสิ่งนั้นด้วยสบายค่ะ เรื่องนี้นะคะครูเอวาจะมีสอนใน iAudio ที่ชื่อว่าโปรแกรมจิตเนรมิตความมั่งคั่ง มันจะมีคีย์หนึ่งที่ครูจะมอบให้กับทุกคนเป็นคีย์สั้นๆใครอยากเรียนต่อลงทะเบียนได้นะคะ คือ คีย์เนี้ย ครูจะบอกว่า เป็นคีย์ที่แบบมันแพงมากเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะคิดไปคิดมาจะให้ดีไหมเนี่ยทุกคนแบบจะเอาไปใช้ไหมเนี่ยคีย์นี้มันแพงมากค่ะทุกคน ใครรู้ข้อนี้แม่งคุณเก่งกฎแรงดึงดูดเลยอะเป็นคีย์แพงทั้งสิ้นเลยนะคะคุณจะให้หนึ่งอย่าง ฟังให้ดีนะ การใช้ กฎแรงดึงดูด คุณจะต้อง ใช้ใจที่เบาสบาย ไม่ใช้ใจที่หนัก อย่าสั่งจักรวาลตอนที่ใจคุณมันหนักๆคำว่าหนักๆคืออะไร อยากจนเกินไป เครียดจนเกินไปคำว่าหนักอ่ะ อยากได้จนเกินไปอ่ะมันไม่ได้เห็นผลนะคะ เพราะถ้าคุณใช้ใจที่มันหนักๆใช้พลังเยอะๆ คุณกำลังใช้พลังความเป็นมนุษย์ค่ะ จักรวาลจะไม่เข้ามาแทรกแซงงานของคุณนะคะ การที่คุณนะเครียดจนเกินไปจักรวาลเข้ามาช่วยคุณไม่ได้ค่ะ เพราะ จักรวาลจะเข้ามาตรงไหนอะคุณแม่ง ทำเองจัดการเองหมดคุณฟิกทุกอย่างคุณแม่งแบบเครียดมากคุณจิตตกจักรวาลเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ครูมาช่วยคุณนะครูให้คีย์นี้เลยนะ111จักรวาลขานรับนะคะ ฟังให้ดี คุณต้องใช้อารมณ์ความรู้สึก เบา สบาย ช่วงเวลานั้น จะเป็นช่วงเวลาที่คุณดึงดูดง่ายที่สุดค่ะโอเคไหมเก็ตไหม อย่าใช้ใจหนักๆไปสั่งจักรวาลแต่จงใช้ความรู้สึกเบาสบายในการสั่งจักรวาลจะเห็นผลง่ายกว่าอยากเกินไปไม่เห็นผล เครียดเกินไปไม่ได้ช่วย ฟิกเกินไปฟิกคือ กูต้องได้กูต้องได้ไม่มีทางได้ มันหนักค่ะมันไม่เบาสบายค่ะ หรือบางครั้งบางคนบอกว่าครูขา หนูต้องได้ 400,000 บาทคุณไม่ได้ค่ะ เพราะการทำงานของการใช้กฎจักรวาลคือต้องเบาสบายค่ะ มันเป็นโฟล์ค่ะทุกคนเป็นโฟล์ที่จักรวาลจะเข้ามาทำงานกับคุณแบบง่ายๆต้องได้กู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 ต้องเอามันให้ได้ไม่ดึงดูด หนักเกินไปจักรวาลเข้ามาช่วยตรงนี้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณ เบาสบาย สภาวะอารมณ์ความรู้สึกของกูรู้ว่ากูได้อยู่แล้ว มันเป็นของฉันอยู่แล้ว มันง่ายๆสบายๆจุดนั้นคือจุดของการดึงดูดที่เร็วที่สุดค่ะ เบาสบายนะ ทีนี้ครูค้างครูติดค้างทุกคนไว้ ก่อนหน้านี้ วิธีการสร้างความสุขให้กับชีวิตของคุณแล้วความสุขเหล่านั้นคือความสุขที่จะนำมาซึ่งการดึงดูดเงิน เอาง่ายๆเลยนะคะ ความสุขที่แท้จริง คือความสุขที่ปราศจากเงื่อนไขค่ะ ความสุขที่มีเงื่อนไขคือฉันต้องได้สิ่งนั้นฉันต้องมีสิ่งนี้ มันคือความสุข ที่ต้องแลก มาด้วยบางสิ่งบางอย่างเสมอ แล้วคุณจะไม่สามารถมีความสุขอย่างใจจริงได้และทุกครั้งที่คุณจะมีความสุขคุณต้องหาเหตุผลที่จะมีความสุขค่ะ ถ้าหากความสุขของคุณมีเงื่อนไขเมื่อไหร่ ความรวยก็จะมีเงื่อนไขกับคุณค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูจะให้กับทุกคนคือ จงตั้งมาตรฐานความสุขให้ต่ำที่สุด จงมีความสุขกับสิ่งเล็กๆในชีวิต จงมีความสุขกับสิ่งง่ายๆในชีวิต เพียงแค่คุณได้อยู่กับตัวคุณ เพียงแค่คุณยังมีพ่อมีแม่อยู่ในบ้านของคุณ เพียงแค่คุณได้กินข้าวในทุกๆวัน มันจะเป็นความรู้สึกเบาสบายมากๆค่ะ กูจะมีความสุข กูต้องได้สิ่งนั้นก่อน มันจะเป็นประเภทที่ไล่ล่าความสุข มันเป็นพฤติกรรมที่คุณติดมาจากการไล่ล่าเงินค่ะ ถ้าคุณมีนิสัยของการไล่ล่า คุณมีนิสัยของการเป็นผู้ล่าเมื่อไหร่ คุณไม่จะล่าทุกเรื่องเลย ล่าความสุข ล่าเงิน ล่าสามี ล่าภรรยา คือคุณไม่เคยคิดเลยว่า การใช้กฎแรงดูดนะ ทำตัวเองให้ดีค่ะ ทำตัวเองให้มีคุณค่า แล้วสิ่งต่างๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองค่ะ แต่การที่วันนี้คุณไม่สมหวังเรื่องของความรักค่ะ คุณไม่สมหวังเรื่องของอะไรเลยค่ะ จริงๆแล้วตัวคุณอาจจะไม่เห็นคุณค่า อะไรในตัวเองเลยค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนอย่างกูแม่งไม่คู่ควรกับความรักที่ดี คบใครแม่งก็เจ้าชู้ คบใครแม่งก็ ดูถูกกู ลึกๆแล้วคุณอาจจะตัดสินตัวเองแบบนั้นค่ะ คุณจึงดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตค่ะ แค่ได้ฟังสิ่งเหล่านี้ โอ้โหแม่งกูก็สุดยอดแล้วอะ มันจึงไม่ต้องมาหาเหตุผลในการสร้างความสุขอะไรเลยครูคะ ทำไมหนูไม่เคยได้สามีดั่งใจ สามีไม่เคยเป็นดั่งใจตัวหนูเลยค่ะ ทำไมสามีแบบ คือประมาณว่าเขาไม่พอใจสามีเขาอะ ครูก็ตอบง่ายๆเลย แล้วตัวคุณได้ดั่งใจตัวคุณไหมล่ะ คือไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะ และที่สำคัญคือวันนี้คุณอยากได้อะไร คุณไม่ต้องไปสั่งชีวิตใคร กลับมา control ตัวเองค่ะ กลับมา control คือควบคุมตัวเอง จงมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ คิดง่ายๆนะคะทุกคน เหมือนกับการเทน้ำแก้วเปล่าๆเนี่ย คุณเทน้ำลงทุกวันนะ สักวันน้ำก็ต้องเต็มแก้ว แต่เมื่อคุณเติมเต็มตัวเองทุกวันค่ะ คอยทยอยใส่ความสุขเล็กๆพวกนี้เข้าไปในชีวิตของคุณทุกๆวันค่ะ เมื่อมันผสมรวมกันเป็นหนึ่งค่ะ ความสุขเล็กๆจะกลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และความสุขที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ มันจะไปดึงดูดความสุขที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น ทำไม ครูจึงบอกว่า หยุดไปไล่ล่า ได้แล้วค่ะ เพราะการที่คุณยิ่งไล่ล่าค่ะ ความสำเร็จยิ่งหนีห่างคุณ เพราะเหล็กไม่ดูดไม้ฉันใด ค่ะ เหล็กเขาเรียกเหล็กดูดเหล็กเหล็กไม่ดูดไม้ ฟังให้ดีนะเหล็กดูดเหล็ก เหล็กไม่ดูดไม้ คำว่าอะไรคือไม้ ถ้าวันนี้คุณอยากได้สิ่งใดจงเป็นสิ่งนั้น แต่การที่วันนี้คุณอยู่ในสภาวะของการไล่ล่ากูไล่ล่าความสุขกูไล่ล่าความรวย คุณจะทิ้งระยะห่างจากความรวยไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะ เขายิ่งตีตัวออกห่างคุณมากขึ้นเท่านั้นเพราะอะไรเพราะคลื่นพลังงานในตัวคุณไม่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานที่คุณจะได้วันนี้นะคะทุกคนเราได้คีย์แพงไปเยอะมากเลยนะคะ ฟังครูให้ดีนะวันนี้3กฎทองนี้นะคะ3กฎเหล็กนี้จะทำให้คุณนั้นเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินได้ค่ะจากวันนี้เป็นต้นไปจงใช้ชีวิตอยู่กับความสุขเล็กๆในชีวิตของคุณและคุณจะต้องอย่าลืมใช้ชีวิตตามคำนิยาม ที่คุณนิยามตัวเองค่ะ นิยามตัวเองแบบไหนคุณได้ชีวิตแบบนั้น และสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ คุณอยู่กับพลังงานชีวิตแบบไหน คุณกำลังสร้างอนาคตแบบนั้น ในศาสตร์ของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด สิ่งที่ดึงดูดง่ายที่สุดสิ่งที่ดึงดูดเร็วที่สุดก็คือเรื่องของเงิน คุณแค่เปลี่ยนองศาการใช้ชีวิตใหม่ เปลี่ยนจากความทุกข์ความระทม พูดคำว่าระทมเลยนะ ไม่มันทุกข์ขั้นสุดกังวลขั้นสุด เปลี่ยนมันค่ะสับสวิตช์อารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะ แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ดึงดูดได้ทุกสรรพสิ่งในชีวิตของคุณค่ะ แล้วอย่าสนใจความจริงตรงหน้าของคุณ เพราะความจริงตรงหน้าของคุณคือความจริงชั่วคราว มันคือผลลัพธ์จากการกระทำในอดีตของคุณนะคะมันคือผลลัพธ์ จากการกระทำในอดีตของคุณ มันจะไม่มีเหตุผลที่คุณต้องใส่ใจมัน เดี๋ยวโอกาสหน้าครูจะมาสอนเวิร์กช็อปสำคัญ จินตนาการอย่างไร ให้คุณนะคะ ครูจะพาทุกคนทำเวิร์กช็อป ในการจินตนาการถึงความปรารถนาของคุณรอติดตามได้เลยนะคะของการเงินหลายคนอยาก up level ตัวเองเรื่องของการเงินครูจะแนะนำแบบนี้เลยนะครูจะแนะนำคุณอย่างนี้เลย ถ้าภายในคุณไม่ดี ต่อให้คุณไปทำอะไร คุณก็ไม่สำเร็จ คำว่าภายในคืออะไร คำว่าภายในคือความคิดของคุณ ถ้าคุณอยู่ในความคิดที่ กูทำอะไรก็ไม่ดีอ่ะ ทำอะไรก็แย่ คนอย่างกูแม่งทำอะไรก็ไม่สำเร็จถ้าคุณอยู่กับโลกภายในแบบนี้ คุณจะขัดขาตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ขายออนไลน์ เรียนครูเดียวกัน ขายแบรนด์เดียวกันแต่ทำไมความสำเร็จไม่เท่ากัน เพราะโลกภายในมันไม่เหมือนกันค่ะ เพราะโลกภายในและระดับความเข้าใจตัวเองไม่เหมือนกันค่ะ ครูท้าทายทุกคนเลยค่ะ คุณแม่งไปตะบี้ตะบันไลฟ์สดเลยค่ะ ไปไลฟ์สดเลยค่ะแต่ถ้าภายในคุณมันแย่ค่ะ คุณไม่ดึงดูดอะไรค่ะคือสิ่งสำคัญที่ครูจะบอกกับทุกคน ถ้าเรานะคะต้องการเร่ง speed ทำรวดเดียวจบเอาให้มันสำเร็จ คุณต้องโปรแกรมจิตตัวคุณก่อน คุณต้องเคลียร์พลังงานในตัวคุณก่อนคุณต้องเทน้ำเก่าทิ้งน้ำเก่า แล้วใส่น้ำดีค่ะ ครูเอวานะคะจะทำ iAudio ที่ชื่อว่าโปรแกรมจิตเนรมิตความมั่งคั่ง โปรแกรมจิตเนรมิตความมั่งคั่งคือการที่ครูจะโปรแกรมจิตคุณใหม่ทั้งหมดและใส่ แนวความคิด ใส่ อันนี้แพงมาก เอาง่ายๆคือดีท็อกจิตคุณขั้นสูง นะดีท็อกจิตคุณขั้นสูงและคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรก็สำเร็จทำไมครูจึงพูดแบบนี้รู้ไหมและทำไมครูถึงมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกรู้ไหม ครูจะบอกแบบนี้ ครูเป็นคนที่ทำงานแม่งโคตรเยอะ แต่ผลลัพธ์ของการทำงานหนัก คือแม่งไม่มีเงินนะ วันที่ครูมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ตอนนั้นก็ยังคงทำงานหนักก็คือไลฟ์สดหนักผลลัพธ์ก็ไม่ได้เติบโตอะไรมากมายค่ะแล้วทำมา2 ปีด้วยนะคะแต่ตั้งแต่วันที่ครูมาโปรแกรมจิตตัวเองค่ะ ครูมาปรับเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ที่โลกภายในของตัวเองค่ะ ครูไลฟ์สดน้อยลงค่ะ ครูโปรแกรมจิตตัวเองมากขึ้น ผลลัพธ์ครูเกิน 1000% ค่ะ ผลลัพธ์ครูเกิดขึ้นกับชีวิตของครู 1000% ค่ะ หน้าตาชีวิตของครูเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ ดังนั้นแล้ว ครูจึงมั่นใจมากๆว่าการที่ตัวของคุณจะเป็นคนที่สำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะ อย่าคิดจะทำงานหนักที่ข้างนอก แต่จงทำงานหนักที่ข้างในคือการสร้างสุขให้มากที่สุดในตัวคุณ โปรแกรมจิตนะ ซึ่ง iAudio นี้นะคะ ครูเอวานเนี่ย จะสอน2 ชั่วโมงขึ้นไปนะ จะมีเนื้อหาเน้นๆเนื้อหาอย่างเข้มข้นนะคะ เนื้อหาเน้นๆเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆที่จะมาช่วยเหลือคุณทุกคนและทันเวลาค่ะปีนี้เป็นปีสุดท้ายของการสร้างตัวตนปีนี้เป็นปีที่ทำง่ายที่สุดแล้วค่ะ คุณจะเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ ถ้าคุณยังมัวเสียเวลากับตัวเองอยู่ คุณต้องเข้าใจนะคะ ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตยากมากเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ iAudio โปรแกรมจิตเนรมิตความมั่งคั่งครูจะให้ราคาพิเศษใน7 เดือน 7 นี้ในราคาพิเศษค่ะ นะคะใครที่สนใจ inbox เข้าแฟนเพจก่อนนะ inbox เข้าแฟนเพจเลยนะคะ CF ได้เลยแล้วฟังเป็น iAudio นะคะไม่ได้เห็นหน้าครูนะฟังเป็น iAudio คุณจะได้ยินเสียงอันทรงพลังของครู จากราคาเต็มอยู่ที่ 6,990 บาทวันนี้ครูจะให้ราคาพิเศษ 3,777 บาทค่ะ CF ได้เลยค่ะแคปหน้าจอนี้ส่งไปที่ Inbox แฟนเพจของครูเอวาได้เลยนะคะและถ้าใครต้องการเรียนรู้เรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดกับการเงินซึ่งครูสอนเรียบร้อยสอนจบไปแล้วค่ะราคาเต็มคอร์สนี้นะคะครูบอกเลยว่า คือคอร์สนี้มันดีมากทุกคนคอร์สกฎแรงดึงดูดกับการเงินเนี่ยมันเป็นคอร์สที่ดีมากๆแล้วก็มีเวิร์กช็อปในนั้นเยอะมากเลยนะคะถ้าครูเอวาแนะนำก็คือกฎแรงดึงดูดกับการเงินนะคะซึ่งคอร์สนี้ครูเอวานะคะรวบรวมวิชาการเสกเงินทั้งเวิร์กช็อปนะคะ สอนทุกคน พูดไม่ได้ พูดไม่ได้นะคะมันเป็นการดึงดูดเงินแล้วลูกศิษย์ครูปลดหนี้จากคอร์สเรียนนี้ค่ะนะคอร์สเรียนนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 15,900 บาทวันนี้ครูจะให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 7,777 บาท และถ้าใครวันนี้วันเดียวเท่านั้น ถ้าใครนะคะ ที่อยาก CF 2 คอร์สนี้ ทั้งกฎแรงดึงดูดกับการเงิน และคอร์สเรียน โปรแกรมจิตเนรมิตความมั่งคั่ง ราคาเต็มมันอยู่ที่ 16,800 บาท วันนี้วันเดียวเท่านั้น ครูจะให้ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 9,900 บาท แล้วบางอย่างของครูนะคะ บอกเลยว่า ครูก็ต้องทำได้อยู่แล้วสิ คือจะบอกว่าจำนวนที่ครูได้มันมากกว่า 10 เท่าอ่ะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครต้องการเรียนกฎแรงดึงดูดกับการเงินคอร์สเดียว 7,777 บาท หรือใครที่ต้องการเรียนทั้ง 2 คอร์สก็รับไปเลย 9,900 บาทนะคะ ตอนนี้ inbox เข้ารัวๆเลยนะคะ หรือใครนะคะที่ไม่สะดวก inbox นะคะ ทุกคนทักไปที่ Line @kruava1 ได้เลย Line แอดที่คุณ add เข้ามาแล้วคุณจะอยู่ในสนามพลังแม่เหล็กของความรวยไปกับครูเอวานะคะ คุณค่าของการเรียนกับครูเอวาเป็นยังไงบ้าง คุณค่าแบบคอร์สเรียนทุกคอร์สครู
บอกเลยนะคะว่าถ้าใครได้เรียนกับครูเอวานะครับดูดเงินได้ทุกคนแน่นอนการันตี
ทีเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักครูบารอนมาก่อนใช่ไหมครูบารอนเนี่ยคือ เป็นคนที่บุกเบิกนะคะ ถึงจุดนี้นะคะ คือตอนแรกๆครูเอวาก็ไม่ใช่เป็นคนที่ดึงดูดเงินง่ายๆอย่างนี้หรอก คือทำงานมันหนักมากๆ แต่ว่าครูบารอนเนี่ยนะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานแบบง่ายๆสบายๆนะคะ เราก็แบบทำไมมันเสกเงินง่ายขนาดนี้ทำงานก็ไม่ได้เยอะค่ะ เราทำงานหนัก เรายังเสกเงินได้ไม่มากเท่าเขา เขาก็เลยพาครูเข้าสู่วงการ <laughs> ดูใช่ไหมคะครูบารอน
ใช่แล้วครับเพราะว่าที่จริงแล้วทุกๆคนนะครับใช้กฎแรงดูดอยู่แล้วแต่เพียงว่าอาจจะใช้แบบไม่ถูกต้องคือบางครั้งอ่ะเราก็ชอบคิดแบบว่าเรื่องดีๆกับตัวเองเราก็ได้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นใช่ไหมบางครั้งเราก็คิดเรื่องราวไม่ดีกับตัวเองพูดจาไม่ดีกับตัวเราเองเราก็ได้เรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราเองคือเราใช้อยู่ทุกๆวันครับแต่แค่เราไม่รู้วิธีการใช้มันก็เลยหาเงินยากเท่านั้นเองแต่ถ้าวันนี้คุณเข้ามาเรียนรู้วิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับคุณจะเป็นคนหนึ่ง แล้วก็ไปเที่ยวมากขึ้นมีความสุขกับการได้ใช้เวลากับคนรักครอบครัวของคุณแล้วเงินจะไหลเข้ามาในบัญชีคุณแบบไม่จำกัดเลยครับ
เยี่ยมมากนะคะ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครูเอวานะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนทำความรู้จักกันก่อนนะ เพราะเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ ครูเอวาเนี่ยจะให้ครูบารอนนะคะ มาแชร์ประสบการณ์การดึงดูดเงิน อยากเรียนพิมพ์ลงมาหน่อย เพราะว่าครูบารอนนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ ดึงดูดเงินง่ายมากค่ะทุกคน คือครูการันตีและ confirm เลยว่าเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานเยอะแต่ดึงดูดเงินง่ายมากเพราะว่าอะไร เพราะการที่วันนี้จะมาสอนสองคนไม่ใช่เรื่องยากนะไม่ใช่เรื่อง ต้องจับจังหวะอะไรให้ดีนะคะแล้วก็ บอกเลยว่าปีนี้นะคะครูก็ขอให้ครูบารอนนะคะมาช่วยสอนมากขึ้นเพราะว่าประสบการณ์ของครูก็อีกแบบหนึ่งประสบการณ์ของครูบารอนก็อีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าของครูจะมาในสายของการดึงดูดที่ยากมากนะอันนี้ก็จะดึงดูดง่ายมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้นะคะคุณอยากจะแบบ ทำงานน้อยให้ได้ผลลัพธ์เยอะๆและที่สำคัญคือดึงดูดเงินแบบง่ายๆครูบารอนก็ทำยังไงทั้ง mindset และวิธีการนะคะใครอยากเรียนพิมพ์ลงมาเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะจัดสรรเวลานะคะมา เขาเรียกว่าให้ครูบารอนมาสอนที่หน้าเพจของครูนะคะก็ขอทุกคนนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ขาขึ้นและที่สำคัญนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในชีวิตที่มากขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้สำคัญกับตัวของคุณมากๆนะคะโอกาสหน้าครูเอวานะคะตั้งใจเลยว่าจะมาสอนเรื่องของการโปรแกรมจิตการจินตนาการคุณดึงดูดเงินแบบง่ายๆนะคะครูจะมาสอนฟรีให้กับทุกคนที่หน้าแฟนเพจนะดังนั้นต้องกดติดตามครูเอวาไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ